บางพระองค์ก็ยับยั้งอยู่จำเนียนนานไป ภาคหน้า จึง ปรารภกระทำเพียรต่อไปก็มี และพระอนาคา พระอริยสาวกเจ้านั้นเมื่อกระทำเพียร ก็พิจารณาสังขารขันธ์สังขารธรรมด้วยปัญญา อันประกอบด้วยพระไตรลักษณ์ทั้งทุกมรรคนะ วิปัสสนานี่จะต้องมีทุกมรรค คืออนิจจังทุกขังอนัตตายังลงสู่พระวิถี วิปัสสนาวิถีในลำดับตราบเท่าที่สุดแห่งสังขารุเบกขาญาณแล้ว ในเมื่ออนุโลมญาณโคตภูญาณทั้งหลาย เกิด ด้วยอาวัชนะอันหนึ่งแล้ว ลำดับนั้นพระอรหัตตมรรคก็บังเกิดขึ้น ในขณะจิตหนึ่งละเสียซึ่งสัญโยชน์ห้าประการ ด้วยสมุจเฉทประหารแล้วก็ดับไป ญาณอันสัมปยุตด้วยพระอรหัตตมรรคนั้นก็ได้ชื่อว่าพระอรหัตตมรรคญาณ เป็นเคารพสี่ลำดับนั้นพระอรหันต์ อรหัตผลและจิตก็บังเกิดขึ้นสองขณะสามขณะพระโยคาพจรเจ้านั้น ก็เป็นองค์พระอริยบุคคลเคารพแปดชื่อว่าพระอรหันต์ได้มหาขีณาสพ นาศพนี่คือขีณาสวะคือความสิ้นอาสวะ ไม่มีเหลือ ทางซึ่ง ทางซึ่งอาจ ทรงซึ่งอาตมะอาตมภาพ เป็นที่สุดแห่งสังสารทุกข์ และมี และมีการ และมีภาระอันภาระอันหนัก ซึ่งขันธกิเลส และอภิสังขาร อันปลงเสียแล้ว และมีประโยชน์สาม และมีมีประโยชน์แห่งตน คือพระอรหันต์ พระอรหันต์ ถึงอันถึงแล้ว นี่ในนี้บอกว่าอันนี้เราก็ต้องรู้นะเพราะว่าบาลีอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งที่มีชื่อหลายอย่างใช่ไหม เช่นนี้เมื่อถึงพระอรหัต อรหัตตมรรคแล้ว ก็ กิเลส ก็ไม่มีแล้วนะอ่า แล้วก็มีภาระอันหนัก คือขันธ์และกิเลสและอภิสังขาร อันปลงเสียแล้ว อภิสังขารในที่นี้อะไร นี่ขันธ์กิเลสอภิสังขาร อภิสังขารในที่นี้ได้แก่อะไร ได้แก่กรรมในที่นี้อภิสังขารเนี่ยคือหมายถึงกรรม หมายถึงบุญญาอภิสังขารอบุญญาอภิสังขารอเนญชาอภิสังขารนั่นเองถูกไหม เพราะงั้นพูดไว้ในที่โน้นแล้วก็มาพูดในที่นี้เนี่ยแล้วทีนี้ก็ได้แก่นี่ทั้งสามอันนี่ขันธ์ นะคือวิบาก กิเลส เนี่ยเป็นปัจจัยใช่ไหมทีนี้วัฏฏะนั้นมันมีสาม กิเลสเป็นปัจจัยแก่กรรม กรรมเป็นปัจจัยแก่วิบากนี่ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม ขันธ์เป็นวิบากใช่ไหม และกิเลสละขันธ์และกิเลส อัน และอภิสังขารนี่ก็ได้แก่กรรม กิเลสวิบากเหมือนกัน แปลว่าวัฏฏะ องค์ธรรมของวัฏฏะนั้นมีกิเลสมีกรรมมีวิบากนี้ท่านก็ละแล้วปลงเสียแล้วบอกว่าอย่างนั้น ปลงเสียแล้ว และมีประโยชน์ แห่งตนคือพระอรหันต์อันถึงแล้ว และมีสังโยชน์ทั้งปวงอันประกอบ ในสันดานไว้ ในภพกำเนิดก็สิ้นแล้ว ก็พ้นจากสันทกิเลส เหตุตรัสรู้ซึ่งอัตถะแห่งธรรมทั้งหลายมีขันธะเป็นต้น ด้วยโยนิโสมนสิการเห็นไหม เนี่ยที่ได้สำเร็จพระอรหันต์เนี่ย ที่พ้นจากสังสารทุกข์ได้ด้วยโยนิโสมนสิการ เราอย่าลืมนะโยนิโสมนสิการนี่ผู้ปฏิบัติจะต้องมีโยนิโสมนสิการต้องอาศัยถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการแล้วก็ไม่มีหวัง แม้แต่วิปัสสนาก็เกิดยาก ก็เกิดไม่ได้ วิปัสสนาก็ ปัญญา สัมมาทิฏฐิก็ต้องอาศัยโยนิโสมนสิการ นี่ถ้าหากว่า ไม่มีโยนิโสมนสิการแล้วไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการนี่อะไร อะไรได้แก่อะไรมาจากไหน โยนิโสมนสิการก็ได้มาจากการฟัง การคบหาบัณฑิตและฟังธรรมของบัณฑิต เนี่ย ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจ แล้วถึงจะดึงอันนี้ก็ตั้งตนไว้ เนี่ยตั้งใจไว้ล่ะว่าจะ ต้องกระทำอย่างนั้นเข้าใจแล้วน่ะ เนี่ยโยนิโสที่มาจากนี่ ถ้าหากว่าเพราะว่า ถ้าไม่มีการฟังแล้วสาวกทั้งหลายสำเร็จไม่ได้มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่สำเร็จโดยไม่ต้องฟังใครนะแต่ที่นั้นพระพุทธเจ้าก็มีโยนิโส เพราะงั้น โยนิโสที่สำคัญมากที่สุดเพราะงั้นก่อนที่เราจะไปเข้ากรรมฐานเนี่ยเราจะต้องรู้เข้าใจทีเดียว ถ้าไม่เข้าใจโยนิโสแล้วไม่มีหวังเลย ก็เป็นปัจจัยแก่กิเลส ความรู้สึกในอารมณ์นั้นทำความรู้สึกเป็นปัจจัยแก่กิเลสเรื่อยถ้าขาดโยนิโส ต้องมีโยนิโสถึงจะเป็นปัจจัยแก่ปัญญา แล้วโยนิโสนี่จะต้องมีทุกขณะ ในอารมณ์ทุกทวารทุกอารมณ์ อ่า แล้วก็ ทุกอิริยาบถ เวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถก็ต้องมีโยนิโสให้ถูกต้อง ถ้าไม่อย่างนั้นปัญญาก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน เวลาจะใช้อิริยาบถและอะไรควร ทำความรู้สึกยังไงถูกทำความรู้สึกยังไงผิดอันนี้ต้อง ต้องมีโยนิโส ผิดโยนิโสนี่ผิดก็ต้องรู้นะว่าถ้าทำอย่างนั้นไม่ถูกผิด นี่ถ้าถ้าไม่มีโยนิโสก็ไม่รู้ว่าผิดมันก็ต้องผิดเรื่อย ก็จะจิตใจความรู้สึกเราก็จะต้องตกไปในอารมณ์ที่เป็นปัจจัยแก่กิเลสอยู่เรื่อย อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ ทีนี้ก็ต้อง นี่ก็เป็นพระอริยะบุคคลแล้ว เป็นเนื้อนาบุญเหตุที่ตรัสรู้อัตถะแห่งธรรมทั้งหลายมีขันธ์เป็นต้นด้วยโยนิโสมนสิการและเป็นเนื้อนา บุญญเขตควรเพื่อจะรับซึ่งทักขิณาทาน ควรที่เราจะทำบุญทำทานแก่ท่านเหล่านี้ และอัญชลีกรรมแห่งสัตว์โลกกับเทวโลกทั้งปวง หาสิ่งเสมอไม่ได้ด้วยบังเกิดแห่งพระอรหัตผลจิตมีประมาณเท่านี้ นี่อ่ะ ทีนี้การพระเป็นสงฆ์ ถ้าสงฆ์สมมุติแล้วก็ ต้องห่มผ้าเหลืองนะ ห่มผ้าเหลืองโกนผม แต่ถ้าอริยสงฆ์นะไม่ต้อง ไม่ต้องห่มผ้าเหลืองโสดาก็ไม่ต้องห่มผ้าเหลืองก็ยังมีครอบครัวยังมีครองบ้านครองเรือนอยู่ แต่งเนื้อแต่งตัวก็ได้นี่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับ นุ่งเหลืองนุ่งขาวนุ่งดำนุ่งแดงอะไรไม่ได้เกี่ยว ก็เป็นอริยบุคคลแต่เป็นอริยสงฆ์ด้วย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ถ้าสมมุติสงฆ์นี่ผู้หญิงเนี่ยเวลานี้เป็นไม่ได้ ต้องเป็นได้แต่ผู้ชายสมมุติสงฆ์แต่ถ้าอริยสงฆ์เราเป็นได้เด็กเด็กอะไรก็เป็นได้ทั้งนั้นน่ะถ้าได้บรรลุมรรคผลแล้วก็ เป็นได้ เพราะงั้นอัฏฐะ จัตตาริ ปุริสยุคอะไร อัฏฐปุริสบุคลาใช่ไหม สี่คู่จัตตาริสี่คู่ แล้วก็แปดบุคคล นี่ที่เป็นเนื้อนาบุญ เวลานี้เราก็หายากแล้วใช่ไหม เนื้อนาบุญอย่างนี้ เพราะเขาอาจจะมีบุคคลที่บรรลุมรรคผลที่เป็นโสดาก็อาจจะมีนะแต่ว่ามันยาก เราก็ไม่รู้เพราะท่านบอกว่าจะรู้ว่าใครเป็นโสดาเราต้องเป็นโสดาด้วยเราถึงจะรู้จักพระโสดา สกิทาคาอนาคาเหมือนกันหมดทั้งนั้นเราจะต้องเป็นอย่างนั้นพระอรหันต์ก็เหมือนกันเราจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเราถึงจะรู้ หรือถ้าเรายังไม่เป็นแล้วเราจะไปรู้ยังไงเรายังไม่เคยบรรลุเราจะไปรู้ยังไงว่าคนนี้เขาเป็นอะไร และการที่จะรู้กันได้ด้วยการสนทนา ด้วยการสนทนา ถ้าไม่สนทนากันแล้วก็ไม่รู้ เว้นแต่พวกที่รู้วาระน้ำจิต พวกที่รู้วาระน้ำจิตแล้วก็ รู้ได้ว่าเวลานี้บรรลุ มรรคอะไรอะไรท่านมีญาณอย่างนั้นท่านรู้ได้ แต่พระอรหันต์เราก็รู้ได้ รู้โสดารู้สกิทาคารู้อนาคารู้พระอรหันต์ แต่สกิทาคาจะรู้อนาคายังไม่ได้เลยเป็นอริยะด้วยกันก็ไม่ได้ แล้วก็ พระอนาคาจะรู้พระอรหันต์ก็ไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงจะไปรู้ก็ไม่ได้ เป็นแค่ไหนก็รู้ได้แค่นั้นนะคะถ้าขั้นขั้นต่ำนะแต่ว่าถ้าเอ้ยขั้นสูงถ้าขั้นต่ำลงมาก็รู้ รู้ขั้นต่ำลงมาได้ แม้มันยากเหลือเกินอย่างอย่างเนี้ย มรรคผลใช่ไหมโสดาก็บรรลุมรรคผล สกิทาคาก็บรรลุมรรคผล แต่ว่า มรรคผลสองอันนี้ย่อมไม่เหมือนกันใช่ไหม ยังไม่เหมือนกันสิเหตุต้องไม่เหมือนกันแล้วผล ถึงไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันมันก็ เป็นอย่างนั้นแหละ ก็เป็นโสดา บรรลุอีกก็เหมือนกันก็เป็นโสดาอีกนี่ย่อมไม่เหมือนกันแล้ว เพราะงั้นแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าไม่เหมือนกันยังไงฮะ นอกจากคนที่ เคยไปถึง ผ่านมรรคผลไปแล้วกี่ขั้นก็จะรู้ว่าขั้นนั้นมีความรู้สึกอย่างไรขั้นแรกรู้สึกยังไงขั้นที่สองรู้สึกยังไงขั้นที่สามจะรู้สึกยังไงก็คนที่ผ่านไปแล้วเท่านั้นเองถึงจะรู้ เราไม่ไม่เคยผ่านแต่ก็ไม่รู้ เพราะงั้นก็ยากยากนะคะเวลานี้แสดงว่าพวกเรานะมีบุญน้อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามารถจะทำกุศล แก่ท่านเหล่านี้ได้ใช่ไหม เพราะเราไม่รู้จักเป็นอย่างนั้น เราทำไม่ได้ เรื่องไม่รู้ เพราะงั้นเวลานี้จะทำบุญกับพระอรหันต์ ก็ไม่ได้ถึงแม้พระอรหันต์จะมีอยู่เราก็ไม่รู้เป็นพระอรหันต์ อ้าวก็ได้ที่กะอย่างนั้นแหละได้แต่ว่ามันแน่หรือเปล่าอ่ะไม่แน่ไปทำไมกะยังไงอาศัยอะไรถึงกะ ไม่ใช่อาศัยอะไรล่ะเราจะกะนะ ฮะ นั่นแหละสิอาศัยอะไร อ่าอ่าเห็นไหมอาศัยกายแต่ว่าการเป็นมรรคผลนี่ไม่ได้เกี่ยวกับกายนะ มันเกี่ยวกับจิตใจ กายนี่มันแค่ศีลนั่นแหละ นี่เราที่เราเราถือว่าเราเราไปเชื่อคนนั้นจะเป็นพระอรหันต์พระเหลือนะคุณธรรมแค่ศีลนั่นนั่นเองแหมดีสำรวมดีสังวรไม่พูดอะไรแต่อะไรใช่ไหมแล้วท่านมีสติทุกเมื่ออย่างนั้นอย่างนี้จะเดินจะเหินก็ไม่หลอกแหลกสำรวมแล้วเอาเอาพวกนี้นี่มันเรื่องศีลทั้งนั้น แต่การเป็นพระอรหันต์นี่มันต้องสมาธิด้วยปัญญาด้วย อาสนทนากันก็โสดากับโสดาก็รู้กัน ถ้าเขาเป็นพระอนาคาเนี่ยรู้จักกิทาคาโสดาก็ไม่รู้อีก และยิ่งเราเป็นปุถุชนแล้วจะไปสนทนากับโสดา แล้วข้อสำคัญท่านไม่บอกด้วยถ้าบอกแล้วไม่ใช่ นี่มันยากอย่างนี้นะท่านเป็นท่านก็ไม่บอกถ้าคนไหนบอกกับคนนั้นไม่ใช่ ไม่บอกแน่ๆ อ่าก็สั่งสอนก็สั่งสอนตามปริยัติ ก็ได้ค่ะ นี่เป็นเพราะงั้นถ้าคนบอกก็ไม่เป็นถ้าคนไม่เป็นเขาไม่บอก <laughs> เราก็ไม่รู้จะรู้ได้ยังไง แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคนนั้นเป็นนั่นคนนี้เป็นที่เขาก็เจอพระอรหันต์นี่เข้าไปที่ไหนไม่รู้หนังสือพิมพ์เอาไปพบพระอรหันต์ก็ที่เชิงเขาที่อะไรอะไรเนี่ยปุถุชนแท้เลยยังไปรู้พระอรหันต์ได้ดูสิเห็นไหมทีนี้เราถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว ในการศึกษานี่ก็มีประโยชน์ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วพอเขาบอกคนนั้นเป็นอรหันต์อะไรเห็นเนี่ยเราก็รู้แล้วพอคนเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเลยคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงยังไงและตัวจะไปเป็นปุถุชนจะรู้ได้ยังไงพระอรหันต์ใช่ไหม เราก็ ไม่ตื่นไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ไปตามเขาเป็นอย่างนั้นถ้าเรา ไม่รู้ เราก็โอ้ก็พบพระอรหันต์อยู่ที่โน่นอยู่ในป่าโน่นป่านี้เราก็อุตส่าห์จะพยายามไป เนี่ยเช่นเขาบอกว่าเมืองพม่ามีพระอรหันต์ คนยังอุตส่าห์อยากไปเมืองพม่าอยากจะไปพบพระอรหันต์นี่อย่างนี้นะ เนี่ย เป็นมันมัน มันแย่ค่ะยิ่งเดี๋ยวนี้ด้วยแล้วก็ดังนั้นการศึกษานี่ท่านจึงถือว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นธัมมังสรณังคัจฉามินะ ที่พึ่งที่จะไม่ให้จิตแล้วตกไปในความเห็นผิดที่ปราศจากเหตุผล ถึงแม้จะมีมรรคมีผลอยู่ก็ตามเถอะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นธัมมังสรณังคัจฉามินี่ท่านเติมปริยัติเข้าไปอีกหนึ่งเป็นสิบธัมมังสรณังคัจฉามิตามธรรมดาเก้านวโลกุตระเก้ามรรคสี่ผลสี่แล้วก็นิพพานหนึ่งเท่านั้นแต่นี้ท่านเติมโลกุตระเอ้ยศึกษาเข้าไปอีกอันเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิเพราะท่านถือว่าถึงแม้มรรคผลนิพพานจะมีอยู่ก็ตามแต่ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาแล้วอ่ะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่เข้าใจแล้วน่ะไม่ได้ประโยชน์เลย ต้องอาศัยการศึกษาอาศัยการได้ยินได้ฟังแล้วถึงจะไปถึงมรรคสี่ผลสี่นั้นได้ มรรคผลนั้นต่างกันมรรคผลนิพพานต่างกันยังไง นี่เราก็ศึกษามาเยอะแล้วนะ ต้องไปได้ต้องไปเจอเขาแล้วต้องเข้าใจได้ยินอะไรนี้เราต้องเข้าใจใช่ เพราะเราศึกษาแล้วเราศึกษาแล้วอ่านหนังสือออกไปเห็นหนังสือที่ไหนเราต้องอ่านออกเขาจะเขียนว่ายังไงเราก็ต้องอ่านออก ไม่ใช่ว่า ศึกษาแล้ว แล้วก็ไปเห็นหนังสือก็อ่านไม่ออกอย่างนี้ ได้ยินก็อ่านไม่ออกไม่ได้ใช่ไหม แต่ถามจะมีคนก็ถามว่ามรรคผลนิพพานต่างกันยังไง นะ โอ้ เออ ไอ้นั่นมันไม่สำคัญหรอกไอ้อย่างนั้นอ่ะค่ะ แต่ทีนี้ว่า ธรรมชาติ วิบาก เป็นอัพยาเนี่ยนิพพานเป็นอัพยากตะใช่ไหม นะ เออเป็นอัพยากตะเนี่ยอัพยากตะมันมีตั้งเยอะเลย อัพยากตะอย่างอื่นกับอัพยากตะพระนิพพานเนี่ยมันต้องต่างกันสิ เพราะงั้น ผลก็ที่จริงก็เป็นอัพยากตะ วิบากก็เป็นอัพยากตะ ใช่ไหม อ่ะก็นั่นสิกุศลนั้นไม่ได้เป็นอัพยากตะ นี่ถ้าเขาถามอย่างนี้ล่ะเราจะตอบยังไง นี่เราก็เล่าเรียนแล้ว แล้วก็เรียนอภิธรรมด้วยนะ เออเรียนอย่างอื่นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เรียนอภิธรรมนี่ต้องรู้ ต้องรู้เพราะพูดเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนิพพานพูดอย่างนี้ฮะ ว่าไง ไม่ใช่ธรรมชาติไม่ได้พูดถึงการงาน พูดถึงการงานจิตนะอีกอันหนึ่งนี่เราพูดถึงตัวธรรมชาตินั้นน่ะ คือว่า มันก็ง่ายนิดเดียว มรรคผลน่ะเป็นจิต ใช่ไหม เป็นสังขตะ เป็นขันธ์ นี่ แต่นิพพานน่ะไม่ใช่ขันธ์เป็นขันธวิมุตติพ้นจากขันธ์ แล้วก็ เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จิตนะ ไม่ใช่จิตไม่ใช่เป็นอารมณ์นิพพานน่ะเป็นอารมณ์ มรรคผลน่ะเป็นจิต เป็นสังขตะนิพพานเป็นอสังขตะ และนิพพานน่ะเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ของใคร ฮะ เออเป็นอารมณ์ของมรรคจิตผลจิตเท่านั้นนะนิพพานน่ะ ไม่ได้เป็นอารมณ์ของคนอื่นเลย เป็นอารมณ์เฉพาะโลกุตระ จิตที่เป็นโลกุตระนะก็เพราะมีนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปัจจัย มรรคจิตผลจิตก็เกิดขึ้นเพราะพระนิพพานเป็นปัจจัย เพราะงั้นจิตนั้นก็เลยเป็นชื่อว่าโลกเป็นโลกุตระไปด้วย นิพพานเป็นอะไรท่านก็บอกว่า นิพพานน่ะ ไม่ใช่รู้ได้โดยการฟัง อ่า จะฟังอธิบายยังไงยังไงก็รู้ไม่ได้ จะคิดนึกตรึกตรองวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ไม่ได้จะเล่าเรียนศึกษายังไงไงก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่านิพพานอ่ะ เป็นอ่ะ แม้แต่ฝันก็ไม่เคย ใครที่จะฝันถึงนิพพานหรือฝันว่าเห็นนิพพานที่ไม่มีเลย ไม่มี นั่น รู้ได้เฉพาะตัวเป็นสัจฉิกิริยาจิต ต้องทำเข้าไปให้ถึง ถึงจะรู้ได้ ไม่รู้ได้โดยการฟังไม่ใช่รู้ได้โดยการคิดนึกตรึกตรองอะไรต่ออะไรเล่าเรียนศึกษาไม่ได้ทั้งนั้น ทีนี้ ก็ในกาลบัดนี้นักปราชญ์ พึงรู้สภาวะสี่ประการคือสภาวะแห่งพระอริยมรรค มีพระ มีโพธิปักขิยธรรมบริบูรณ์นะ มีโพธิปักขิยธรรมนะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนี่จะสมบูรณ์ในมรรคจิต โพธิปักขิยธรรมสมบูรณ์แล้วก็ก็ ก็เป็นมรรคจิตมรรคจิตก็เกิด มรรคจิตจะเกิดโพธิปักขิยธรรมต้องต้องสมบูรณ์นะสามสิบเจ็ดประการ แต่ว่าย่อลงแล้วสามสิบเจ็ดนั้นก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นเอง สามสิบเจ็ดนั่นแหละ ศีลเป็นกี่องค์สมาธิได้กี่องค์ปัญญาได้กี่องค์ เขาสงเคราะห์ไว้ ว่าศีลสมาธิปัญญา อานุภาพ นี่ให้รู้ว่า แล้วก็โพธิปักขิยธรรมบริบูรณ์ประการหนึ่ง นี่พูดถึงอรหัตตมรรคนะ คือกิริยาอันออกจาก สังขารธรรมคือสังขารนิมิต และสังขารประวัติ อันนี้เรียกสังขารประวัติ ในแห่งบางแห่งเรียกว่าประวัติตัณหา ออกจากสังขารนิมิต และสังขารประวัติ สังขารนิมิตเนี่ย นี่นี่ว่างน้ำว่างยัง ขอให้เข้าใจนะคะ นี่ท่านพูดถึงว่าเมื่อถึงอรหัตตมรรค แต่ว่ามรรคทุกมรรคนะโพธิปักขิยธรรมต้องสมบูรณ์ทุกมรรคเลยนะคะ แล้วก็ ออกจากสังคตธรรม คือสังขารนิมิต และ สังขารประวัติ คือความเป็นไปของสังขาร และประกอบด้วย พละสองประการ พละสองประการหนึ่ง คืออริยมรรค มาละเสียซึ่งธรรม อันจะพึง อันจะพึงมาละประการหนึ่ง คือกิจสี่ มีปริญญายกิจเป็นต้นหนึ่งนี่ต้องสมบูรณ์หมดนะ อริยสัจสี่ก็แจ้ง ในมรรคจิต ก็แจ้งอริยสัจสี่สมบูรณ์ด้วยกิจของอริยสัจสี่ด้วย แล้วก็ จะมีปริญญายกิจเป็นต้น สี่ประการ และพระพุทธโฆษาจารย์เจ้ากล่าวไว้เพื่อจะให้โยคาพจรกุลบุตรรู้ซึ่งอานุภาพ แห่งจตุทยาน แห่งจตุทยานทัศน วิสุทธิ มรรคนั่นแหละชื่อ ญาณทัศนวิสุทธินะ มรรคทุกมรรคชื่อ แต่ว่าจัตุทิญาณทัศนวิสุทธินี่หมายหมายถึงอรหัตมรรคจตุมรรคที่สี่ โดยสภาวะควรแก่มีใน อภิ อภิสมัยการเมื่อตรัสรู้ซึ่งธรรม ซึ่งพระอริยมรรคนั้น ธรรมทั้งหลายสามสิบเจ็ดคือสติปัฏฐานสี่ คือสมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ คืออินทรีย์ห้า พละห้าคือโพชฌงค์เจ็ด คือพระอริยมรรคมีองค์แปด เป็นสามสิบเจ็ดด้วยกัน ชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม คือเป็นธรรมที่ที่จะไปให้ ฝักฝ่ายไปจะให้เรา ธรรมที่จะให้เรารู้อริยสัจสี่ให้จะเราเข้าถึงให้เห็นให้ถึง ชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม เหตุตั้งอยู่ในสภาวะ เป็นคุณเป็นคุณูปการแก่พระอริยมรรคจิต อันได้ อันได้นามบัญญัติชื่อว่า โพธิ ด้วยอัฏฐะว่าตรัสรู้นะ โพธิปักขิยธรรมนี่เป็นองค์ธรรมที่จะทำให้ตรัสรู้ ต้องรู้อริยสัจสี่ ถึงจะเรียกว่าตรัสรู้ทุกมรรคก็ต้องรู้อริยสัจสี่ทั้งนั้นทุกมรรค แต่เราก็ต้องเจริญอริยสัจสี่ด้วยนะ เราถึงจะรู้ได้แล้วเราอริยสัจสี่ถึงจะสมบูรณ์ อ่าสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่คืออินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด พระอริยมรรคมีองค์แปดเป็นสามสิบเจ็ดด้วยกันชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม เหตุตั้งอยู่ในสภาวะ เป็นคุณูปการแก่พระอริยมรรคจิต อันได้นามบัญญัติชื่อว่าโพธิด้วยอรรถว่าตรัสรู้ ล้ำโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั้น จะว่าแต่สติปัฏฐานนั้นก่อน อันว่าสติอันหยั่งลงเนืองเนืองในอารมณ์ มีรูปกายเป็นต้น แล้วและตั้งมั่น ชื่อว่าสติปัฏฐาน มีประเภทสี่ประการเหตุที่ประพฤติเป็นไปด้วยจิตอันถือเอาซึ่งอาการ บ่มีงามในรูปกาย มีกายนะ แล้วก็และอาการว่าเป็นทุกข์ในกองเวทนา และอาการว่ามิเที่ยงในกองวิญญาณ อาการว่าใช่ตน ใช่แกะ ใช่แก่นสารในธรรมทั้งหลาย มีนิวรณธรรมเป็นต้น ในบุพภาค และให้สำเร็จ ปหานปหานกิจอันละเสียซึ่งวิปลาสคือสำคัญว่างามว่าเป็นสุขว่าเที่ยงเป็นต้น ในขณะ เมื่อเป็น มรรคสติปัฏฐานเหตุนั้นจึงเป็นพระสติปัฏฐานสี่ประการ คือว่าการที่ที่เราเจริญสติปัฏฐานน่ะ เพื่อจะให้ละทิฏฐิวิปลาส สี่อย่าง สำคัญว่าสวยงามอย่างหนึ่ง สำคัญว่า เที่ยงอย่างหนึ่งสำคัญว่าเป็นสุขอย่างหนึ่งสำคัญว่าเป็นอัตตาตัวตนอย่างหนึ่งนี่การที่เจริญสติปัฏฐานนี่ก็เพื่อจะให้ละ สี่อันนี้ วิปลาสสี่ และในวิปลาสสี่นี้น่ะ องค์ธรรมน่ะ องค์ธรรมของวิปลาสนั้นอยู่สาม คือจิตตวิปลาสหนึ่งสัญญาวิปลาสหนึ่งทิฏฐิวิปลาสหนึ่ง คือจิตแล้วก็สัญญาแล้วก็